สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาออกตามล่าหาสมบัติ ที่โรงเรียนนะครับผม นี่บรรยากาศในโรงเรียนนะครับขอเรียบร้อยนะครับผม เลิกงานนะครับ นี่ครับ เพิ่งได้ครับเพิ่งหานะครับ รอชมกันนะครับผม ตอนนี้ก็เดินไปเรื่อยก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับผม นี่ครับน่าจะอยู่ไม่ลึกครับ ขึ้นมายัง นี่ครับ เหรียญ10นะครับผม น่าจะเป็นเหรียญ10นะครับตรงนี้ <coughs> รอดูครับ ใช่เหรียญ10ไหมครับ นี่ครับ เหรียญ10จริงๆครับผม น่าจะเป็น ฝา M100 ฝาสปอนเซอร์นะครับตรงนี้ นี่อาจจะเป็นพระนะครับ เอาเหรียญ10อยู่ตรงนี้ ซะงั้น ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญ5นะครับผม มาดูกันครับมาดูกัน ตรงนี้ครับผมตรงนี้ นี่ครับผม เหรียญ5จริงๆครับผม อาจจะเป็นเหรียญ10นะครับผมตรงนี้ อาจจะเป็นนะครับ อาจจะ อ้าว เหรียญ10จริงๆด้วย นี่ครับ ฝีมือสุดยอดมากเลย นี่น่าจะเป็นเหรียญ5นะครับผม ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ครับ พี่เสือครับพี่เสือ อ้าว อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง เหรียญ10ครับรอบนี้ น่าจะเป็นเหรียญ10นะครับตรงนี้ คิดว่านะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม น่ะ เหรียญ10ครับผม อะไรครับ เป็นเหรียญ10อีกไหม อ้าวเหรียญ10จริงๆเลยครับ เหรียญ5หรือเปล่า อ้าวนี่ครับเหรียญ5ครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญ5นะครับผมเหรียญ5ครับผม น่าจะเป็นเหรียญ5นะครับ เงาต้นมะม่วงเลยนะครับผม นี่ เหรียญ5พ.ศ.อะไรเอ่ย37โอเคครับผมเราจะสรุป ยอดเงินให้ดูนะครับตอนนี้ก็แบตใกล้จะหมดเมมก็จะเต็มนะครับผม บรรยากาศโรงเรียนนะครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ จะเดินหาตัวอีกจังหน่อยนะครับ FC ครับ FC เดี๋ยวจะลงให้เบิ่ง นักเรียนเต็มเลยครับนักเรียนเต็มเลย ผลงานวันนี้นะครับ ไม่มากไม่น้อย ขั้นต่ำ300เอาเขียนไปเลย
เท่าไหร่ เดี๋ยวก็เบิ่งสิ
4 4 6 4 7 4 8 4 9 50หอด51
48 นี่ก็นำบ่ เขียนหาบ่
เหรียญ10
10บ่นี่
10เฮ้ยสิย่างมึงนำ
เฮ้
โดนยึดแล้วครับผม
มันได้เท่าใดจัง เขาเจ้าเห็นเหรอเขาเจ้าเห็นเหรอ
แม่หาได้มันสิใส่ได้อยู่บ่
เก็บเด้อ
ใส่ดูเรียกดิ
แค่นั้นแหละขาดจื้อ
อย่าลืมเอาบอลเล่กันไปเก็บเด้อ เออว่าซั่น
ต้องใส่ไม้ดูนะ
มันสิเมื่อเลย
ดี
มาลองดู
หาเบียร์
นี่ละนี่ พี่
เท่าไหร่ อุ้ยไอ้เหี้ย
นี่หยังวะ
หิวตีน ใช่น่ะ
มันคือบ่ได้
ไอ้โกโก้
โกโก้หาสมบัติโก
เบิ่งน่ะ
บอกให้มาโดนไปเข็มที่หายมันอยู่
หาสมบัติสิบ่มีสมบัติ
นี่
ยังค่ะ
มันคือดังเอง
ไม่ไปกดเหรียญนี่เนาะโอ้ย ถ้าเปิดเครื่องใกล้ๆอันนี้มันจะดูด
มันจะมีเสียงตึ๊ด
มีกาแฟปะจะมีกาแฟเฮ้ย มีกาแฟปะโอเค
นี่คูดมองนี่
พุดพุดพุดอายน่ะมีอยู่เนี่ยอายยังว่าอายรุดพอดังๆ แล้วเมื่อตรงนั้น เหรียญ ทองเบิ่งที่ไหนในทางแล้วน่ะเต็มเลย เหรียญหนุนด้วย
พระดิ
เออเนาะเจอพาเนาะ